โอเค สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้มา แบ่งปันโอกาสดีๆกับทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เป็นการ ไลฟ์สดนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับผม รอสมาชิกรอทีมงานนะครับ รอเพื่อนๆนะครับที่จะเข้ามารับโอกาสแบ่งปันความรู้ในวันนี้นะครับโอเคเข้ามาแล้วกดด้วยนะครับว่าใครเข้ามาทักทายด้วยครับผมทักทายด้วยครับผมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยครับผมทักทายกันซิว่าเป็นใครนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาแบ่งปันโอกาสดีๆนะครับได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้นะครับ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากให้ กดกันมานี่ครับว่าติดตามฟังที่ไหนอยู่ตรงไหนครับผมนะครับเราจะได้คุยกันครับผมนะครับ โอเคไหมครับเสียงชัดเจนไหมนะครับได้เช็คให้ผมด้วยครับเสียงชัดไหมนะครับเราจะได้ ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้รอสมาชิกนะครับที่จะได้เข้ามาพบกันเจอกันสักครู่นะครับ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเราจะได้แบ่งโอกาสแบ่งความรู้ดีๆให้กับทุกคนที่เราอยากให้โอกาสเขานะครับโอเค วันนี้พี่เล็กเข้ามาแล้วพิชาติเสียงชัดเจนไหมครับผมเสียงชัดเจนไหมได้นะครับได้ นะครับพิมพ์มาบอกด้วยครับว่าอยู่ที่ไหนฟังที่ไหนครับแล้วเสียงชัดเจนไหมนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับผู้คนนะครับทุกท่านนะครับบอกเลยครับว่าวันนี้เรามีสิ่งดีๆจะมาบอกเล่ามาแบ่งปันโอกาสกาฬสินธุ์เสียงชัดเจนครับโอเคนะครับเสียงชัดเจนจากกาฬสินธุ์สุดยอดนะครับวันนี้เข้ามาแล้วนะครับอยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามได้เลยนะครับต่อไปเราจะมีเรียกว่าความรู้ดีๆมาให้กับทุกคนแบบสบายๆแบบเบิร์ดเบิร์ดครับทุกท่าน โอเคนะครับ สักครู่เดียวนะครับตอนนี้รอสมาชิกเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับผมนะครับพี่ปิยะเข้ามาแล้วสวัสดีครับพี่ปิยะอ๋อสวัสดีครับผมนะครับวันนี้จะให้ความรู้เต็มๆนะครับพี่ปิยะอยู่ที่ไหนฟังที่ไหนครับกดเข้ามาด้วยครับพิมพ์เข้ามาเลยครับว่าฟังจากที่ไหนนะครับ ดูจากที่ไหนนะครับเสียงชัดเจนไหมเรามาเจอกันก่อนคุยกันก่อนทักทายกันก่อนนะครับ พี่สุวรรณาบริเพชรนะครับจากที่ไหนครับพิมพ์เข้ามาผมด้วยครับผมนะครับพิมพ์มาให้ผมนิดนึงนะครับว่าวันนี้เรามาเจอกันเราเจอกันที่ตรงไหนนะครับโอเคนะครับวันนี้มาจากระนองชัดเจนโอเคขอบคุณครับพี่จากระนองเกาะพะยามนะครับผมเกาะพะยามเป็นเกาะที่สวยงามนะครับวันนี้กำลังชมพี่นฤมลเดชะสุนทรกุลนะครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เจี๊ยบโอ้โหนะครับไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะครับผมทุกท่านวันนี้นานๆออกมาไลฟ์ทีอืมกำลังรับชมโอเคครับพี่ นะครับไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พี่ๆจากพี่ปิยะจากสมุทรปราการนะครับภาพชัดคมชัดเสียงชัดโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะครับพี่เอกจากอิตาลีโอ้โหชัดเจนครับพี่ขอบคุณครับผมชัดเจนนะครับพี่เฉลิมพลนะครับจากที่ไหนพิมพ์ผมด้วยครับผมพี่เฉลิมพลพี่ลุงนภาบรรลือสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลุงนภาบรรลือจากสกร นะครับสกรพรเจริญนะครับโอเคขอบคุณครับนะครับเสียงชัดเจนนะครับพิมพ์ผมด้วยนะครับพี่วันมณีพระคุณทอง สวัสดีครับผมจากสปปลาวโอ้โหมาครับมาจากหลายที่หลายจังหวัดเลยครับวันนี้ทุกท่านครับใครที่เข้ามาแล้วกดนะครับกดให้ผมดูหน่อยครับว่าท่านมาจากไหนนะครับท่านเองนะครับอยู่ตรงไหนนะครับท่านเอง อยู่ประเทศอะไรพิมพ์เข้ามาเลยครับผมนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันโอกาสแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราครับผมนะครับ วันนี้พิมพ์เข้ามาเลยครับว่าท่านอยู่ตรงไหนเสียงชัดเจนไหมครับเช็คกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปนะครับบอกเล่าสิ่งดีๆบอกเล่าโอกาสดีๆนะครับวันนี้ผมมีความรู้มาแบ่งปันกับพวกเราครับโอเคเสียงชัดเจนมากครับผมโอเคเลยนะครับโอเคนะครับพี่เล็กเสียงชัดเจนมากนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราจะได้มาจากพี่เฉลิมพลจากพิษณุโลกสวัสดีครับผมนะครับพี่วันมณีจากสปปลาวโอเคเลยครับโอเคชัดเจนนะครับทุกท่านโอ้โหวันนี้ทุกท่านทุกคนเข้ามาในวันนี้นะครับรวมแล้วนะครับ ครับหลายๆท่านมาจากหลายๆจังหวัดหลายๆที่หลายประเทศนะครับโอเคนะครับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาติดตามนะครับบอกเลยว่าต่อไปนี้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแบ่งความรู้แบ่งโอกาสนี้ให้กับผู้คนแบ่งความรู้ให้กับทุกๆคนครับผม แล้วเรายิ่งให้เรายิ่งได้ ถ้าเรายิ่งหวงเรายิ่งหายครับผมนะครับเราต้องแบ่งกันนะครับพี่ภูมิพัฒน์รักนะครับจากขอนแก่นขอบคุณครับพี่ภูมิพัฒน์โอเคพี่ภูมิพัฒน์มาแล้วนะครับจากศูนย์วิทย์ขอนแก่นนะครับพี่บุษบาพัฒน์นะครับจากไหนนะครับพิมพ์เข้ามาด้วยครับนะครับพี่สายฝนนะครับมาแล้วพี่สายฝนจาก บุรีรัมย์ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่สายฝนจากบุรีรัมย์โอเคแล้วครับโอเคนะน่าจะพร้อมนะครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแบ่งสิ่งดีๆให้กับพวกเราครับมาแบ่งโอกาสดีๆกับพวกเรานะครับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับขอคนละ หนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับกดติดตามนะครับวันนี้เราจะให้กับผู้คนทั้งหลายครับใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาเลยว่ากดแชร์แล้วกดไลค์แล้วกดให้ผมหน่อยครับผมนะครับวันนี้อยากจะแบ่งปันจริงๆนะครับผมนะครับพี่แอดสมพรแน่นอนจริงๆครับโอเคเลยพี่สมพรนะครับพี่แอดสมพรนะครับนะครับแน่นอนจริงๆครับวันนี้เรามาแบ่งปันโอกาสแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราครับผมวันนี้อยากจะแบ่งปันเหลือเกินนะครับนะครับพี่สุพลสุประเสริฐเข้ามาแล้วสวัสดีครับพี่สุพลครับนะครับครอบครัวท่านผู้หญิงต้นน้ำพี่ต้นน้ำสวัสดีครับจากประเทศอะไรพี่ต้นน้ำพิมพ์เข้ามาเลยครับว่าอยู่ประเทศอะไรตอนนี้นะครับพี่ต้นน้ำจ๋านะครับไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะครับทุกท่านครับโอเคนะครับ น่าจะพร้อมแล้วนะทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เลยครับผมวันนี้ผมมี สิ่งดีๆแบ่งปันแน่นอนครับสบายดีครับพี่พุทธนะครับพี่พุทธนะครับมาจากสปปลาวพี่สร้อยเพชรนะครับกุลลำจากบุ จากบุรีรัมย์นะครับจากบุรีรัมย์นะครับพี่พรสวรรค์จากสปปลาวนะครับพี่เฉลิมพลแชร์แล้วครับขอบคุณครับผมใครที่แชร์แล้วขอบคุณครับขอให้ทุกท่านจงเจริญขอให้ทุกท่านจงได้แต่รับความสุขความเจริญและรวยรวยเฮงเฮงครับผมนะครับขอให้ทุกท่านนั้นได้จงเจริญครับใครที่แชร์แล้วแบ่งปันโอกาสดีๆแล้วก็ให้ผลลัพธ์ของท่านนั้นกลับไปสู่ท่านอย่างรวดเร็วนะครับกลับไปสู่ท่านอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับมาครับวันนี้วันนี้ผมมีโอกาสได้มา แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะแชร์ก็คือ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิต ทำไมถึงเสียดาย ทำไมถึงจะเสียดาย ทุกท่านครับพี่สายฝนบอกแชร์แล้วขอบคุณครับพี่สายฝนนะครับ เพราะสิ่งที่เราเสียดายในชีวิตคืออะไรครับผม ผมบอกให้นะครับว่าสิ่งที่น่าเสียดายในชีวิต มันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับบอกให้เลยครับว่าสิ่งแรก สิ่งแรกนะครับทุกท่าน สิ่งที่น่าเสียดายคือนะครับ เราพบเจอโอกาสแล้ว พวกเราเองไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ เห็นไหมครับ น่าเสียดายไหมพี่ศรีรัตน์รักษาศีลขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมครับพี่ศรีรัตน์อยู่ทางปราจีนบุรีนะครับพี่โต้งนะครับเพื่อนผมเองนะครับอ่าเป็นทหารช่างอยู่ชพันสองร้อยสี่ปราจีนบุรีนะพี่โต้งนะอ่าฟังให้จบไล่ให้จบนะวันนี้มาแบ่งปันโอกาสดีๆกับพวกเราครับผมนะครับสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตข้อที่หนึ่งคือ เมื่อเราพบโอกาสเมื่อเราเจอโอกาสดีๆแล้ว พวกเรา ไม่ คว้าโอกาสนั้นไว้ทุกท่านครับ มันน่าเสียดายเพราะโอกาสนั้นมันจะหลุดลอยไป โอกาสนั้นมันจะไม่กลับมาหาเราอีกโอกาสนั้นมันจะไปแล้วไปเลย โอกาสนั้นมันไม่ได้มาหาเราบ่อยๆครับทุกท่าน โอกาสเขาไม่ได้มาหาเราบ่อยๆ โอกาสเขาไม่ได้หาเราบ่อยๆเลยโอกาสมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย ฉะนั้น ผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่น่าเสียดายและเสียใจ ของพวกเรานะครับบอกได้เลยครับว่า บอกได้เลยครับว่า มันเป็นโอกาสของพวกเราที่ต้องรีบคว้าไว้ ไม่งั้นแล้วพวกเราจะเสียดายไปต่อชีวิตถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนั้น นะครับคว้าไว้โอกาสตอนนั้นก็น่าจะดีแต่เสียใจครับ เสียใจครับ เพราะโอกาสนั้น มันจะไม่ย้อนกลับคืนมานะครับบอกแล้วว่าโอกาสนั้นมันจะไปแล้วไปเลยโอกาสนั้นไปแล้วไปเลยนะครับเพราะโอกาสเหล่านี้ มันมีแต่เรียกว่า ถ้ามาแล้วต้องรีบคว้าไว้ครับท่านนะข้อที่หนึ่งนะ ถ้ามาแล้วให้คว้ามันไว้เลยนะครับถ้าเราคว้าไว้แล้วนะครับมันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราสำเร็จจะทำให้เราได้เติบโตได้นะครับฉะนั้นทุกคนทุกท่านผมว่าน่าจะเจอโอกาสดีๆแล้วก็น่าจะคว้าไว้นะครับต่อไปนะครับและในข้อที่สองนะครับข้อที่สองที่ผมจะแบ่งปันนะครับในการแบ่งปันนะครับในข้อที่สองนี้คือบอกว่านะครับ พวกเราเอง พบครูดีแล้วไม่เรียน พบเพื่อนดีแล้วไม่คบนะครับวันนี้ เราเจอโค้ช เราเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เรียกว่า เรียกว่าคนที่เขาให้โอกาสคนที่จับมือเราสอนจับมือเราทำนะครับ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราต้อง เรียนกับครูคนนั้นเรียนกับคนคนนั้น นะครับถ้าหากเราเจอสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ใช่ๆแล้วนะครับ บอกให้เลยนะครับว่า ให้พวกเรานั้นได้เรียนรู้กับคนที่เป็นครูคอยสอนให้กับพวกเรา จับมือเราทำจับมือเราสอนนี่แหละครับนั่นเป็นโอกาสดีนะครับเป็นโอกาสดีที่พวกเราเองนะครับจะได้อะไรครับได้เรียนรู้กับครูที่เขาเอาวิชาต่างๆมาสอนพวกเรามาให้โดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าหรืออะไรต่างๆนะครับฉะนั้น สองข้อแล้วนะ สองข้อแล้วครับพบครูดีแล้วไม่เรียนนั่นคือโอกาสที่เราจะเสียใจและเสียดายในครั้งต่อไปนะทุกท่านครับ โอเคนะต่อไปในข้อที่สามครับผมข้อที่สามนะครับพบเพื่อนดีแล้วไม่คบ พบเพื่อนที่ดีแล้วไม่คบเลยเพราะอะไรครับเพราะว่านะครับเพื่อนที่ดีๆที่เข้ามาหาเราเพื่อนที่เขานะครับได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมคนที่ คบกันแล้วพาเราแต่ไป หาเงินหาทองคบกันแล้วเขาจะพาแต่เราไป ทำการทำงานนั่นแหละครับ นั่นคือเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะครับเพื่อนที่ดีของเราจะจับมือเราไปนะครับให้พาเราไปเติบโตพาเราไปรับรู้ในสิ่งที่เราต้องการ นะครับ ฉะนั้น ข้อที่สามนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ คบเพื่อนนั้นมันก็เหมือนกับเราเป็นคบคนที่ อะไรครับเหมือนกับเราอยู่กับเขาสิ่งที่เราเรียนรู้กับเขาสิ่งที่เราเสพกับเขาเช่นเขาพาเรา เสพในเรื่องสิ่งดีๆเราก็จะได้สิ่งดีๆนะครับถ้าเขาเสพในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีเขาจะพาเราเสพไม่ดีอีกฉะนั้นการวันนี้ที่พวกเราเองนะครับได้ เข้ามาพบเจอเพื่อนที่ดีๆแล้วอยากให้ทุกคนทุกท่านครับได้ เรียกว่า คบเพื่อนดีแล้ว ให้เรียนรู้กับเพื่อนคนนั้นถ้าไม่งั้นแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่เราเจอเพื่อนดีๆแล้วเราไม่คบเราไม่เรียนรู้ โอเคไหมครับโอเคนะนะครับแล้วต่อไปข้อที่สี่ครับผมทุกท่านนะครับ ข้อที่สี่ที่จะทำให้เราเองล้มเหลวได้นะครับก็คือ มีเวลาแล้วไม่ใช้ ทุกท่านครับ มีเวลาแล้วไม่ใช้ พวกเราเองมีเวลาอยู่สามวัน สามวันนะครับ สามวันคือวันไหนบ้าง วันที่หนึ่งคือเมื่อวานนี้ เวลาที่เราใช้ไปแล้ว เวลาที่เราใช้ไปแล้วคือเมื่อวานนี้ และที่สองก็คือ เวลาในวันนี้จงใช้ให้คุ้มค่าที่สุด พี่ๆครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ และ ในข้อที่สามในวันที่สามก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือ พรุ่งนี้คือยังไม่ถึง นะครับเวลาเรามีสามวันด้วยกัน วันที่หนึ่งคือเมื่อวานนี้เราใช้ไปแล้วอย่าคิดกลับมาใช้ใหม่ วันที่สองคือวันนี้ จงใช้เวลาของเราให้ดีที่สุด และอีกวันหนึ่งคือพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้นั้นไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจะได้ใช้หรือไม่ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะยังไม่ถึงเวลาในพรุ่งนี้ ถ้าเราตื่นนอนมาเรามีลมหายใจ เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตปกตินั่นก็คือพรุ่งนี้เรามีเวลา โอเคนะแต่ถ้าเราพรุ่งนี้ไม่ตื่นขึ้นล่ะ นั่นเท่ากับเวลาเราหมดแล้ว พี่น้องครับ เวลาเราหมดแล้วนะ นะครับเวลาเราจะหมดไปเลยฉะนั้นสามวันนี้ เราต้องใช้วันนี้ให้ดีที่สุด และในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะครับบอกได้เลยครับว่า คนเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน มีใครยี่สิบห้าชั่วโมงไหมแต่ละวัน มีไหมครับ มีใครยี่สิบสามชั่วโมงไหม เราจะมีเวลาเท่าๆกันก็คือ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันในแต่ละวัน แต่ใครเล่า จะใช้เวลาให้ดีที่สุด ใครเล่า จะใช้เวลาตัวเองให้คุ้มค่าที่สุด สิ่งนี้ อยากจะบอกพวกเรา ถ้าเกิดในแต่ละวัน นะครับ เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับ เราแบ่งเวลาเป็นแปด แปด แปด แปดชั่วโมงแรกทำอะไรครับ ทำงานครับ ใครที่ทำงานประจำทำไปเลยครับแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงที่สองทำอะไรครับ พักผ่อนครับ พักผ่อน พักผ่อนทำอะไร ท่านก็พักผ่อนที่ท่านเองจะได้มีชีวิตผู้นี้เดินขึ้นต่อ และอีกแปดชั่วโมง หลังล่ะครับทำอะไรครับ บางคนก็ไปใช้เวลาที่ผิดนะครับโดยบางคนก็ใช้เวลาไปกับการเล่นการกินการเที่ยวการดูหนังฟังเพลง อะไรต่างๆไม่รู้ แต่วันนี้ถ้าพวกเราเองแปดชั่วโมง ที่พวกเราเองนะครับ สามารถที่จะเรียกว่า นะครับ สามารถที่จะ เข้ามานะครับ เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการรู้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำ พี่ๆครับ นั่นแหละครับ เป็นอะไรที่พวกเราเองนะครับแปดชั่วโมงนั้นเราไม่ต้องขอหมดครับแต่ผมจะขอแค่วันละ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง แค่นั้นเอง บอกให้เลยครับว่าผมขอเวลาท่านแค่ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงในแต่ละวัน แล้วท่านเองพัฒนาตัวเองให้ได้ พัฒนาตัวเองให้ดีแล้วจะส่งผลให้กับชีวิตเราดีขึ้นด้วย แบบนี้ท่านว่า โอเคไหม นะครับเพราะวันหนึ่งเรามีเวลาเท่ากันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องไปเรียนรู้ไปเสพในสิ่งที่ดีในแต่ละวัน แล้วจะพาพวกเราเองนะครับสามารถที่จะ เรียนรู้ และพัฒนาตัวเองได้ขึ้นด้วย อย่าลืมนะครับว่าการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนั้นจะส่งผลต่อเรื่องของรายได้เรา เราเรียนรู้เยอะเราพัฒนาตัวเองเยอะมันก็จะส่งผลให้เราได้มีการรับรายได้เยอะด้วย ข้อนี้เลยจะจะมาแบ่งนะครับว่า วันหนึ่งนะครับ เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันและ เรามีเวลาสามวันคือเมื่อวานนี้ที่เราใช้ไปแล้ว วันนี้ที่กำลังใช้อยู่ และพรุ่งนี้โอกาสจะได้ใช้หรือไม่ ไม่มีใครรู้ นอกจากจะตื่นขึ้นมาแล้วพวกเราเอง รับรู้นั่นคือสิ่งที่พวกเราเอง สามารถที่จะ เห็นครับว่าเวลาเรามีแค่สามวัน นะครับโอเคนะครับอยากจะแบ่งปันพวกเรานะครับต่อไป ในข้อที่ห้า ข้อที่ห้า อยากให้พวกเรานั้นได้ บางคนมาขั้นครับขาดวินัย ขาดวินัย ขาดยังไงครับหมายความว่า พวกเราเองไม่ทำสม่ำเสมอ ขาดช่วงนะครับไม่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้พวกเรานี้เองนะครับ เรียกว่า เกิดการ ขาดวินัย นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับสำหรับชีวิตเรานะครับอย่าเป็นคนขาดวินัย จงสร้างวินัยให้กับตัวเอง อยู่เสมอเสมอ เพราะการวินัยคือการทำอย่างสม่ำเสมอทำแบบมีรูปแบบทำแบบคนที่เรียกว่ามันขาดไม่ได้ นะครับโอเคนะครับแล้วก็นะครับในข้อที่หกครับผม ในข้อที่หกนะครับ เราโชคไม่ดี หลายคนหลายท่านบอกว่าผมโชคไม่ดีนะครับไปทำอย่างนู้นอย่างนี้มานะครับพวกเราเอง จะมองว่า ขาดโชคไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า นั่นคือประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นประสบชีวิตนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราที่ผ่านมาแล้วอย่าเอาเก็บมาคิดนั่นเสมือนเป็นบทเรียน พวกเราเองจะมองตัวเองว่าพวกเราเองสามารถทำได้และไปได้ นะครับโอเคนะครับนะครับนี่คือในข้อที่ หก นะครับ ต่อไป ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดครับ ความกลัว ความกลัวครับผม กลัวอะไรครับผม กลัวอะไรครับผม หลายคนหลายท่านก็บอกกลัวสิ่งที่ไม่เคยทำ กลัวสิ่งที่ไม่เคยเป็น กลัว คนจะพูดให้ กลัวเพื่อนบ้านจะว่าให้ กลัวคนนี้จะติฉินนินทา กลัวทุกอย่าง นั่นคือความกลัวจากตัวเรา จริงไหมครับทุกท่าน หลายคนหลายท่านนี่กลัวครับผม กลัว กลัวอะไรครับผม กลัวทำไม่ได้กลัวเพื่อนว่ากลัวคนนู้นคนนี้กลัวไปหมด จนทำให้ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร เพราะจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อนก็ว่าไม่ได้ ญาติก็ว่าไม่เป็น จนทำให้เราเองไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดความกลัวครับทุกท่าน กลัวไปหมดเลย จริงไหมทุกท่าน หลายคนเลยท่านกลัวนะ นะครับนี่แหละครับวันนี้ จึงมาแบ่งปันนะครับ วันนี้จึงมาแบ่งปัน กับพวกเรา กับสิ่งที่เรียกว่านะครับ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิต หากพวกเราเอง ปิดกั้นตัวเองกับสิ่งเหล่านี้ทั้งเจ็ดนี้ นะครับ นะครับทุกท่านถ้าพวกเราเองปิดกั้นตัวเองทั้งเจ็ดสิ่งนี้ ท่านเองก็จะกลัวทุกอย่าง กลัวไปหมดครับผมนะครับวันนี้ต้องอถือว่าหลายๆคนหลายท่านเข้ามานะครับต้องสวัสดีครับพี่สวิทย์บุญชัยนะครับพี่โอสวิทย์บุญชัยของเรานะครับก็ได้เข้ามานะครับได้เข้ามา เรียกว่า เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็พี่คำพันธ์พี่บีมพี่หลายๆคนนะครับเข้ามาแล้วหลายๆคนหลายท่านนะครับก็อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม แล้วผมเองจะมีสิ่งดีๆมาบอกเล่า มาบอกโอกาส มาแบ่งปัน ให้กับผู้คนเหล่านี้ให้กับพวกเราทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องการความรู้สิ่งต่างๆนะครับวันนี้เจ็ดสิ่งที่ผมพูดไปแล้วผมจะทวนนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิต ของเรานะครับข้อที่หนึ่งคือการเจอโอกาสแล้วไม่คว้าไว้ นะครับข้อที่สองคือนะครับพบครูดีแล้วไม่เรียน และข้อที่สามครับเจอ พบเพื่อนดีแล้วไม่เรียนนะครับแล้วข้อที่สี่คือ เรามีเวลาแล้วไม่ใช้ นะครับและข้อที่ห้าคือขาดวินัย แล้วข้อที่หกคือความโชคร้ายที่เราไปเจอมาอย่าเอาเก็บมาคิดนะครับและข้อที่เจ็ดก็คือในเรื่องของความกลัว นะครับติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาแบ่งปันโอกาสมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเรา นะครับประมาณนี้ใครที่ชอบพิมพ์เข้ามาครับชอบและผมจะให้ความรู้ให้สิ่งต่างๆกับทุกท่านอีกแบบนี้ครับผมมีไหมครับใครชอบบอกเข้ามาเลยครับพิมพ์ชอบชอบครับผม พิมพ์ชอบเข้ามาเลยครับเป็นกำลังแรงใจให้กับผมนิดนึงครับเพราะผมเองจะได้ออกมาแบ่งปันโอกาสแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราได้อีกเรื่อยๆครับผม ใครที่บอกว่าชอบนะครับพิมพ์เข้ามาชอบเลยครับพิมพ์ชอบเข้ามาครับชอบชอบชอบเข้ามาเลยครับผมผมเองจะมาแบ่งปันโอกาสนี้ให้กับพวกเราได้อีกเรื่อยๆนะครับมานะครับ พวกเราเองนะครับใครที่ชอบพิมพ์ชอบเข้ามาผมนิดนึงครับแล้วผมเองจะเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้มาแบ่งปันโอกาสดีๆแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับพวกเราครับผมนะครับ มีไหมครับท่านไหนชอบพิมพ์ชอบเข้ามาเลยครับพี่ปีชาสวัสดีครับนะครับช่วงนี้ติดงานโอเคไม่เป็นไรครับพี่ปีชาสวัสดีครับพี่แมวนะครับโอเคนะครับเปิดหน้ากล้องแล้วนะครับพี่เล็กโอเคชอบนะครับพี่ดำอ๋อดีดีโอดีนะครับโอเคชอบขอบคุณครับพี่พี่ทุกท่านพี่แสงนะครับพี่สง พี่ สถิตพี่ โอ้หลายท่านเลยครับขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กับผมเองนะครับที่จะได้ออกมาแบ่งปันโอกาสแบบนี้อีกนะครับและเราจะออกมาในช่วงนี้นะครับเวลาดีๆนะครับพี่พี่ดำ อี โอ ดี นะครับก็ต้องขอบคุณครับที่ได้เข้ามา เรียกว่ารับชมนะครับพี่บุษลินครับสวัสดีครับพี่สุเทพเองนะครับพี่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ได้กล่าวชื่อทั้งหมดนะครับพี่วันมณีครับชอบงั้นรอบต่อไป ผมจะได้มาแบ่งปันโอกาสแบบนี้ให้กับทุกคนทุกท่านอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจ็ดสิ่งที่ผมบอกเป็นหน้าที่น่าเสียดายให้กับพวกเราได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับว่าชอบชอบครับสุดยอดครับพี่พี่รักขอบคุณครับผมนะครับและเราจะมาแบ่งปันโอกาสแบบนี้อีก ครั้งหน้าครั้งต่อไปและติดตามนะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยครับเมื่อไหร่ผมไลค์ท่านเองจะได้ขึ้นหน้าจอท่านเลยนะครับเพราะผมเองมีโอกาสว่างเมื่อไหร่ผมจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ กับทุกๆท่านครับผมสำหรับวันนี้นะครับใคร อยากจะให้ผมได้มาพูดเรื่องอะไรแบบไหนยังไงครับเรียกว่า แนะนำได้นะครับแนะนำพิมพ์เข้ามาเลยครับแนะนำได้เลยนะครับว่าต้องการให้ผม นำเสนอหรือพูดเรื่องอะไรที่อยากพวกเราเองจะได้นะครับผอ.วลีขอบคุณครับผมสวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับตอนนี้ไลฟ์เราจะจบแล้วนะครับผมวันนี้มาแบ่งปันเรื่องของอ่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตที่เราเสียโอกาสไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ติดตามและเข้ามารับชมวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครั้งหน้าเจอกันครับผมเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ